สวัสดีค่ะ อยู่ชั้นป สองทับอะไรคะลูกสองทับหกนะคะ โรงเรียนอะไรคะ โอ้ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ โอ้ครูจิมกับครูนิดเนาะ คนสวยไหมคะ สวย สวยนะ วันนี้จะมานำเสนออะไรคะลูก ในวิชาลูกเสือ เอ้า เริ่มได้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งต้องถอดออกมาก่อนถึงจะพับได้นะคะพี่น้อง <laughs> เร็วเลยค่ะ เมื่อสักครู่เราจะแข่งกับกลุ่มผู้ชายนะคะ อ้าว ถอดออกมาแล้วทำไงต่อจ๊ะ ถอด ถอดมาแล้วทำไงต่อคะ วางเรียงไว้ใช่ไหมลูก แล้วอะไรอีกคะ ม้วนใช่ไหมคะ หรือพับปลายนะคะ ให้แน่นๆเลยนะ แล้วก็ทำไงคะ เร็วๆเลย ใครยังไม่ทัน จับเวลานะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านไปไปพับให้ใครบ้างคะที่บ้านคะลูก โอ้ยน่าชื่นใจจังเลย เสร็จแล้วคุณครูก็จะเตรียมไปเยี่ยมบ้านนะคะ อ่า จะไปดูว่าพับจริงหรือเปล่านะคะ เอาละพับเสร็จแล้วในเวลา สองวินาทีนะคะ โอเค ใครพับเสร็จแล้ว ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละเรียบร้อย ดูซิเพื่อนคนไหนที่ยังพับไม่คล่องบ้างนะคะ ไปฝึกบ่อยๆนะลูกนะ ทำซ้ำๆจะได้เก่งเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ไหมคะ ไว้แค่นี้พวกเราหันหน้ามา ขอบคุณค่ะ เจอกันใน YouTube นะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้